เอาหมึกปลอมเข้าไปข้างใน หมึกมันอยู่ข้างในอยู่แล้วล่ะ
อืม
จากก็เป็นการศึกษาหรือแล้วแต่
อืม
เอาไปหลอกขายเขาคนก็ซื้ออุดหนุนเอาไปสักเสร็จแล้วเป็นประหลวด
เออ
ใครไม่รู้จักประหลวดนี่ประหลวดนี่เป็นเน่าทั้งแขนแล้วมันเป็นลายเน่าๆอยู่งั้นน่ะตลอดชีพอ่ะ
เน่าเลย อืมอืม
ไอ้นี่เอาสีโปสเตอร์ไปขายเขา
โอ้โห
โหแล้วคนไม่รู้เอาไปสักสีโปสเตอร์แล้วมันแม่งเละ มีเรื่องมีราวชกต่อยกัน
อืม
แต่วันเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยเป็นปีเนี่ยไอ้คนเนี่ยมันนั่งดูแผลมันเนี่ย
อืม
ไม่จางหายเลยแผลใจเนี่ย เห็นแล้วมันแบบ เกิดความแค้นอะนะ
เออ
ไอ้นั่งนั่งมันเพลินแม่งลุกไปเตะหน้าไอ้นะ
เรื่องมันปีกว่าแล้ว
<laughs> แม่งแค้นเนี่ย กูเตะแม่งไม่เลิกอะตราบใดมึงไม่ปล่อยกูโมโหเมื่อไหร่กูก็ลงที่มึงอะ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ คอนเฟกและสบู่ของ LO รถใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ 0983951967 และ
สบู่ไอยูสรรพคุณระเบิดขี้ไคลผัดเซลล์ที่เสียแล้วสนใจสั่งได้ที่เพจและไลน์นี้ ยาดมสมุนไพรตาหอมไทย ดมแล้วหอมชื่นใจสนใจสั่งได้ที่ 095-259-6454 หรือแอดไลน์นี้ แก้วเก็บความเย็นเฟส แก้วมีความจุ2แบบให้เลือก20กับ32ออน หาดูได้ที่ Shopee
สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official กับช่วงรายการ
ฟังเพลินๆกับเอิร์นวัดใหญ่ครับผม
เราเล่าเรื่องในคุกมาเยอะแยะนะโอ้โห 4-5 ตอนที่ผ่านมาเนี่ยคนชอบมาก ชอบแน่นอน วันนี้ มันมีคนถามผมว่าเอ๊ะแล้ววิธีการสักลายในเรือนจำเนี่ยในยุคพี่เอิร์นสมัยพี่เอิร์นเนี่ย มันมีวิธีการสักลายแบบไหนบ้าง
โอ้โห สักลายในเรือนจำนะครับ บางคนเนี่ยเห็นอดีตผู้ต้องขังเห็นนักโทษคนคุกออกมาข้างนอกลายจำตัวเยอะแยะ
อืม
ลายเยอะแยะไปหมดส่วนใหญ่ออกมาจะเห็นอย่างเงี้ยลายเยอะแยะไปหมดแล้วก็มองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับข้างในหรือเปล่ามันสักกันง่ายๆหรือเปล่าที่จริงไม่ง่าย
อ่า อืม
ที่จริงไม่ง่ายนะเพราะว่า กว่าจะสักได้นี่คือมันหลายขั้นตอน เอาอย่าง จะสักแต่ละทีหนึ่งเนี่ยต้องมีอาจารย์แล้ว
อ่า
อาจารย์เขาเรียกอาจารย์เรียกเกจิเรียกอาจารย์ มีอาจารย์แล้วก็มีลูกศิษย์
อืม
สองละ ต้องมีเลด้วย
ใช่
โอ้โหต้องมีเลอีก มีเลไม่พอบางครั้งเนี่ยไม่ตึงต้องมีคนดึงให้ตึงด้วย
อ่า
สี่คนโอ้โหเป็นอะไรที่ยากยากมากแล้วก็แบบว่า
อืม
ถ้าเกมเนี่ยถ้าเกิดว่าในกรณีที่เกมเนี่ยบางเรือนจำเนี่ยเขาเข้มงวด
อืม
เขาจับบางเรือนจำไม่เข้มงวดก็ free day แต่ถ้าจับเนี่ยถ้าเกมเนี่ยต้องมี4คน
อืม
เป็นอย่างมาก
เออ
อย่างน้อยก็3คนอย่างเงี้ยแต่ที่แน่ต้องมีอาจารย์ที่มีแน่ต้องมีอาจารย์ลูกศิษย์และ เล
เออ
บางทีก็ต้องโดนคนดึงก็ต้องโดนไปด้วยอะไรประมาณนี้แล้วโหแล้ว
อืม สมรู้ร่วมคิด
ใช่จะเป็นอย่างนั้นโอ้โห
คนดึงคนดึง
โทษแบบว่าโทษความผิดของการสักลายถ้าเกมในเรือนจำในยุคนั้นเนี่ย ที่โดนแน่ๆแล้วเนี่ยกระบอง โดนกระบองแน่นอนโดนคอมแบทแน่นอนโดนเตะหน้าเตะตาแน่นอน
อืม
โดนกระบองโดนคอมแบทแล้วก็ ใส่ตรวน
อืม
ตัดชั้นงดเยี่ยมโอ้โหครบเซตโอ้โหโทษหนักมาก
เมื่อก่อนนี่ดุมาก ผมยกตัวอย่างเพื่อนผมอะ PK พระโขนงไปเกมรอยสักอยู่ที่วัยหนุ่มเป็นอาจารย์สัก เขากระทืบจม <laughs> เขาเรียกว่าอะไรครูอะครูท่อน้ำจมหายไปเลยอะ ผวากันทั้งเรือนจำเลยโอ้โห
เป็นอะไรที่หนักนี่คือในกรณีที่เคลียร์ไม่ได้
เออเออใช่
แต่ถ้าเคลียร์ได้ปุ๊บเรื่องเงียบ
เออ
จบเจ้าไม่เล้าหรือ
จังหวะ PK ไปเจอคนที่เขาไม่รับเคลียร์
<laughs>
<laughs> ก็รับจบอย่างเดียว
หนักมากโอ้กว่าจะสักกันได้คือคนที่สักในคุกได้เนี่ยต้องรับชะตากรรมนี้ให้ได้ด้วย
เออต้องกล้า
ต้องกล้าด้วยต้องกล้าที่จะเผชิญส้นตีน แล้วก็ มีทุนทรัพย์พอที่จะปิด
อ่า
ต้องประมาณนี้
ภาษาครูก็เรียกว่าปิดก็คือจบจ่ายตั๋วไปจบ
ปิด ปุ๊บนี่คือเรื่องนี้ แล้วเส้นทางของมันก็คือว่าอย่างเข็มสักก็ไม้
อืม อืม
กึ่งมาจากช่างไม้
อืม
ด้ามก็เป็นใช้เป็นปากกาแลนเซอร์เนี่ยจะเป็นด้ามปุ๊บ
อืม อ่า
อันนี้ง่ายๆเข็มก็เอามาจากเข็มเย็บผ้า แปรงลวด
เออ
สายกีตาร์สปริงอะไรที่มันเป็นโลหะ
อืมอืม
เส้นๆทำได้หมดตอนนั้น
ทำได้หมด ความสามารถคนคุก
หมึกนี่สิ
อืม
หมึกในยุคผมตั้งแต่สมัยเป็นลอตติ้
อ่า
งปิกมาหมึกปากกาขวดข้างนอก100 กว่าบาท
เออ
เข้าไปข้างในมีมูลค่าทันที
<laughs>
มีมูลค่าอย่างบางที่เนี่ยเป็นหมื่นนะ
อืมอืม
เขาเรียกเป็นแท้งหนึ่งเป็นหมื่น
ใช่
บางที่ก็ถูกแสนถูก
อืม
หยดละบาท
เออเออ
มันแล้วแต่ location คุกแล้วแต่คุกแต่ละคุกไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยหมึกก็แต่บางที่ที่หมึกมันหายาก มันมีราคาหน่อยเงี้ย มีอยู่ยุคหนึ่งผมเจออยู่ที่หนึ่งหมึกหายาก มันจะมีหมึกปลอมนะ
เออ
สีสันสวยงามใช่ป่ะผมเห็นยุคนั้นเห็นที่ประตูชัย
อืม
ในยุคนั้นหมึกเยอะแหละแต่มันคนมันจะเป็นมิจฉาชีพอะนะ
<laughs>
เอาหมึกปลอมเข้าไปข้างใน หมึกมันอยู่ข้างในอยู่แล้วล่ะจากก็เป็นการศึกษาหรือแล้วแต่
อืม อืม
เอาไปหลอกขายเขาคนก็ซื้ออุดหนุนเอาไปสักเสร็จแล้วเป็นประหลวด
เออ
ใครไม่รู้จักประหลวดนี่ประหลวดนี่เป็นเน่าทั้งแขนแล้วมันเป็นลายเน่าๆอยู่งั้นน่ะตลอดชีพอ่ะ
เน่าเลย อืมอืม
ไอ้นี่เอาสีโปสเตอร์ไปขายเขา
โอ้โห
โอ้โหแล้วคนไม่รู้เอาไปสักสีโปสเตอร์แล้วมันแม่งเละ มีเรื่องมีราวชกต่อยกัน
อืม
แต่วันเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยเป็นปีเนี่ยไอ้คนเนี่ยมันนั่งดูแผลมันเนี่ย
อืม
ไม่จางหายเลยแผลใจเนี่ย เห็นแล้วมันแบบ เกิดความแค้นอะนะ
เออ
ไอ้นั่งนั่งมันเพลินแม่งลุกไปเตะหน้าไอ้นะ
เอาเรื่องมาปีกว่าแล้วนะ
<laughs> แม่งแค้นเนี่ย กูเตะแม่งไม่เลิกอะตราบใดมึงไม่ปล่อยกูโมโหเมื่อไหร่กูก็ลงที่มึงอะ แม่งเตะหน้าหงายเลยไอ้นี่ก็งงกูโดนเรื่องอะไรวะแผลเก่าเนี่ยแผลประหลวดเนี่ยแม่งเตะไม่เลิกเนี่ยสีโปสเตอร์เนี่ยโอ้ ที่เป็นแบบนี้
เออ
ไม่แนะนำฮะอย่าไปหลอกลวงเขา
อืม
เอาสีโปสเตอร์ไปขายเขาได้ยังไง
เออ
แล้วผมก็เห็นอยู่คนหนึ่งอีกก็ หมึกช่วงนั้นหมึกขาดที่เป็นบางบอนนั้นแดนสีหมึกขาด ไอ้เนี่ยอยู่ดีก็มีหมึก
เฮ้ย
เขาบอกงานเหยียบ
โอ้โหงานเหยียบ
งานเหยียบงานเหยียบเก็บไว้นานงัดออกมาขายก็มีคนไปซื้อเหมือนกันแล้วก็มาสักโอ้ตอนสักนี่หมึกแบบฟุ้งฟิ้งเลยนะสวยงามขึ้นมาแบบสวยเลยอะแบบสวยงามเลยอะ เช้ามาหายหมดเลย
หมึกกันแล้วเนี่ย
หมึกพิมพ์ดีด
ตอนสักสวยตื่นเช้ามาล่องหน
สวย แม่งแวบหายไปมันเหลือแต่รอยแดงๆอ่ะเหมือนสักน้ำมันมาโอ้โหแม่งกระแสบจริงๆเอาหมึกพิมพ์ดีดมาขายสักได้นะแต่มันไม่ติด
โอ้ โห เออ
นี่ก็เป็นแบบนี้วิถีข้างในโอ้โหไหวได้สักไหวได้อะไรวุ่นวายไปหมด ผมอ่ะก็สักด้วยความแบบอยากได้นะเข้าคุกรอบแรกเห็นเขามีก็อยากได้โอ้ยกว่าสมัยก่อนเขาไม่สักให้ง่ายๆนะ
อืม อืม อ่าใช่
ต้องแบบว่ามึงต้องแบบว่าต้องพออยู่ได้แล้วต้องเป็นแล้วต้องรู้เหลี่ยมคุกแล้วนะเขาถึงจะสักให้อ่ะ ผมสักภาพแรกที่เป็นปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟเต็มตัวพี่เอิญเนี่ย
ปลาคาร์ฟเมื่อปี 2542หน้าอย่างปลากระป๋องปุ้มปุ้ย
อืม
แต่ผมก็อนุรักษ์ไว้นะ ไม่ไปแก้ไม่ไปทับอะไรนะแบบว่ามันคลาสสิกมันเก่า
ปลาคาร์ฟ
เคยเห็นปลากระป๋องปุ้มปุ้ยที่มันมีน้ำหยดหยดสามหยด ตัวอ้วน เกล็ดแบบ ยุคนั้นถือว่าสวยแล้วไง
อ่าในยุคแรกนะตัวแรก
เหมือน มันจะมีปลาแล้วมีน้ำกระชอกหน่อยเหมือนปลาราดพริกอ่ะ มีผักมีอะไร ยุคนั้นสวยงามแล้วปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ
เออเออปลาคาร์ฟ
ยุคนั้นมีไม่เยอะหรอกมังกรไม้เลื้อยปลาคาร์ฟปีศาจฟันแหลม
อืม
modern อะไรประมาณเนี้ย
เออ
ก็สักปลาคาร์ฟแล้วก็อยากได้อะไรเงี้ย จนมาเราเริ่มอยู่ไปให้ เราจะเอาแบบนี้ไม่ได้แล้ว
อ่า
เราเอาให้มันสวยๆหน่อยเงี้ย ก็ไปที่ประตูชัยก็สักสวยยุคนั้นนะมันมีหนังสือนิตยสารเข้า หนังสือทัตทู
อ่า
ก็เริ่มมีแบบสวยๆสัก
อ๋อสามารถดูแบบได้แล้วเดี๋ยวนี้เออเออ
ใช่ ผมก็เริ่มมาสักสีข้างบ้างอะไรบ้างสักที่เจ็บๆก่อนตรงไหนเจ็บผมโรคจิตนะ
อืม อืม
ผมชอบไปถามตรงไหนเจ็บมากจะไปตรงนั้นก่อน
โอ้โห
เพราะว่ามีแนวทางคิดว่าสักวันเราจะสักถ้ามันเยอะๆอะไรประมาณนี้แล้วเราที่มันเจ็บๆก่อนโหมันเจ็บเจ็บจริงสีข้าง เจ็บร้องพ่อจ๋าแม่จ๋าเลยแบบ
เออ
กูไม่น่าเลยอะไรแม่งเจ็บมากๆไม่มียาชามีแต่ยาเส้นเนาะ
เพราะมันในคุกไม่มีกัญชาชานะฮะ
พอไม่ไหวเขาดิ สูบยาเส้นไม่ไหวแม่งเจ็บจริงตอนนั้นน่ะ ก็เริ่มสักแต่ไม่ได้คิดว่าจะสักเยอะแยะอะไรหรอกตอนนั้นน่ะ
อืม
อันไหนชอบก็สัก จนมีอยู่รอบหนึ่งผมไปตอนนั้นเป็นแม่กอง
อ่า
จำได้ตอนนั้นน่ะไม่ค่อยคิดจะไปสักอะไรหรอกไปทำอย่างอื่นซะมากกว่านี่มีเป็นเจออยู่คนหนึ่ง ย้ายมาจากมหาชัยชื่อต้อม
ต้อมอืม
อาจารย์ต้อมเรียกกันต้อม
จันต้อมจันต้อม
อาจารย์ต้อมเนี่ย ฝีมือการสักของเขาเนี่ยอยู่ในระดับที่สร้างอาชีพให้เขาได้
โอ้โหแนวหน้านี่ว่า
แนวหน้ามีรายได้จากการสักพอสมควรเลย
อืม
สโลแกนของเขาเนี่ยแทงไม่วาด
โอ้โห
ถ้าวาดไม่แทงนี
ไม่แทงอีก่ อืม
แทงไม่วาดวาดไม่แทง อย่าไปเล้าหรืออย่าไปละเขาอย่าไปต้องวาดไม่ ถ้าวาดผมไม่แทง
อื้อหือ
ถ้าจะแทงผมไม่วาดนี่คือสโลแกนเขาก็ไปดูเขาสักให้มันก็ได้นะ
อื้อหือ แค่บอกเลยให้มังกรปลาดุกปลาช้างอะไรได้หมดเลย
ได้หมดคือใส่เลยทางหนุมานตัว9ตัว8 สักแบบไม่วาดเลยมันก็ได้ฝีมือได้เว้ยอย่างเงี้ย
อืม อื้อหือ
แต่จันต้อมเนี่ย จะเป็นคนลักษณะที่ ชอบเป็นหนี้เป็นสินน่ะ
อืม
ซิกแซกพอเป็นหนี้เป็นสินมากๆแล้วน่าจะติดแสบอะตอนนั้นน่ะ
อืมอืม
ติดต้ม ติดจูน
อ่า
ว่าเป็นหนี้ แต่ว่าอยู่ในห้องผม
อืม
รู้จักกันอะไรกันผมพยายามเตือนนั้นนะอย่าไปเป็นหนี้อย่าไปเข้าทางมันนี่ไม่ถิ่นเรานะ
อืม
ไปเข้าล่องตีนเขาเนี่ยจมบล็อกเลยนะอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ฟังเป็นหนี้เป็นสินจนมาวันหนึ่งลักษณะ ต้อมเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบว่า ไปรับงานมาแล้ว
อืม
ไปรับงานจากคนนี้มาแล้ว แต่พอถึงเวลาจะสักไม่สักให้เขา
โอ้ย
ไม่สบายบอกออกลูกไม่สบายแต่ว่าวันนั้นน่ะไปแอบสักให้คนหนึ่ง
อืม อ่า
รับงานซ้อนเด็กที่นั่นเห็นแล้วแบบว่า
อืม
รับไม่ได้กับพฤติกรรมนี้
อืม
ก็คือ ลุมกระทืบ ยับ หน้าปูดหัวโนยับตอนนั้นผมเห็นแล้วนะผมเป็นด้วยความแบบความเป็นเพื่อนนะสงสารไหม
เออเออ แล้วพี่ไม่ลุกไปช่วยอ่ะ
ต้องดูแผลก่อนแผล ตอนนั้นด้วยความเป็นเพื่อนก่อนก็พอเรารู้ว่ามันเป็นแผลนี้แผลนี้ออกตัวไม่ได้
เสียคือ
ออกตัวต้องออกตังค์ด้วยใช่ไม่ได้ปุ๊บแต่ก็
ใช่ใช่ไม่ได้ คือแผลปิ้นป้อนไม่ได้ในคุกเขาไม่นี่กัน
ใช่ใช่ ก็มุงดูกันถามซักไซให้โดนเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงเตือนมึงแล้วอย่างงู้นอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วเป็นไงเรื่องราวเป็นไงเป็นหนี้
อืม
เป็นหนี้ด้วยอะไรด้วยเป็นหนี้ถามไปถามมาเข้าตัว เฮ้ย เอิญมึงมีให้กูกู้ไหมวะ เชี่ยไม่น่าไปถาม กู้ บอกเนี่ยขาดอีก 1,500 ปิดหนี้ก็ได้แล้วจะได้ไม่ต้องมาโดนส้นตีนแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม เออ
1,500 ปิดหนี้ได้แล้วมีไหมวะ พวกเพื่อนมันก็ เอ้ยช่วยมันหน่อยวะช่วยหน่อยว่ามันก็เพื่อนมันอะไรมึงก็เหี้ย
อืม
มึงกู้กูเนี่ย วันนี้มึงยังไม่มีเลย
อืม
แล้ววันไหนมึงเอาอะไรมาส่งดอกกูใช่ไหมแล้วกูก็ไม่อยากให้เพื่อนมากู้มาอะไรหรอกมันไม่ดีหรอก
อืม อืม
เหี้ยคุยไปคุยมาบอกเอาเงี้ยกู ให้มึงยืมแล้วกัน
นี่เออเพื่อนกันอ่ะไป
มันบอกว่าเดี๋ยวมันรับงานได้อะมันก็คืนได้แล้วเพราะว่ามันสักมันได้งานแล้วนั่นกูเข้าใจกูไม่อยากไปเอาดอกอะไรมึงหรอกมึงก็โดนส้นตีนมาวันนี้กูไปเอาดอกอะไรมึงก็ไม่ได้หรอก
อืม อืม
แต่กูเนี่ยตอนเนี้ยกูเหลืออยู่แค่ 11ไม่ถึง15ฟอยมีแค่ 11มีแค่ 11มีอยู่
อืม อืม คือมี 1,100
1,100 เอาไปก่อนได้ไหม บอกไม่ได้ขอ15ได้ไหมเริ่มคุยไปคุยมาเหมือนผมจะเป็นหนี้มาละ บี้ผมอีก4เนี่ยบอกแล้วกูจะ เอาที่ไหนให้มึงกูก็มีอยู่11กูก็ช่วยมึงเนี่ย
เออ
หาอีกสัก4ได้ไหม แล้วกูจะ
ให้กูเป็นหนี้ใคร
ไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาทำ
เออ
แล้วลูกก็สรุปกันเนี่ยกูก็มีตามนี้เว้ยก็เอาไปตามนี้ให้ไป
อ่า
เวลาผ่านไปผ่านไปเริ่มเนิ่นนาน ไม่เห็นจ่ายกูสักที พอถามให้แล้วเดี๋ยวยังไงเรามีอะไรกันไหม ก็บอกว่าก็ยังไม่ได้งานสักเลย
อืม
ยังไม่ได้งานเลยมึงอะยังไม่ได้งานแต่กูใกล้จะปล่อยแล้ว
<laughs>
กูใกล้จะปล่อยละกูเหลือไม่กี่เดือนละมึงต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
เออ
เอางี้อ่ะเพื่อน เนี่ยเดี๋ยวผมอ่ะ สักให้เลยใช้นี่
อืม
ทั้งตัวเลยตรงไหนก็ได้บอกผมเลยเพื่อน
อือหือ อือหือ
ทั้งตัวเลย ทั้งตัวเลยอะไรเงี้ยบอกเฮ้ย จะดีเหรอวะอะไรเงี้ย แต่คิดในใจมันไม่มีทางเลือกแล้วเราอ่ะเงินน่ะไม่ได้คืนอยู่แล้ว
อืม ทรงนี้ไม่ได้คืนแล้ว
ก็คือ มันทรงนี้มันไม่น่าจะได้แล้ว หมึกผมก็มีอยู่แล้วไง
อืม
แอบขายหมึกอยู่ตอนนั้นเนี่ย
อืม
เอาก็เอาวะ เอาอะไรดีวะ ไปคิดมาเลยเพื่อน
อืม
ผมนี่รู้ๆอยู่แทงไม่วาด วาดไม่แทง เย้ยผมก็เอาก็เอาใช่ป่ะ เอาก็เอาพอถึงเวลาก็สัก แต่วันนั้นน่ะผม มาสักอยู่แล้วอ่ะไปสักแล้ว เช้าเนี่ยผมจำได้ผมไปสักหัวไหล่
อ่า มีหัวไหล่
ปลาคราฟอีกแล้ว
ปักก็ชอบปลาคาร์ฟนะ
ไม่รู้ตอนนั้นเป็นอะไรเขาบอก
แล้วรอบนี้เป็นไงปลาคาร์ฟ
ปลาคราฟแทงแล้วมัน ชีวิตร่มเย็นอะไรประมาณ
เออ แล้วตัวนี้เป็นไงรูปร่างตัวนี้
ปลาคราฟผอมๆหน่อย
ตัวนี้ผอม
ปลาคราฟขี้โลก
อดอยากอดอยาก
ตั้งแต่สักมาในเข้าคุกไม่เลิก ใครบอกชีวิตร่มเย็นมาเนี่ย ก็สักหัวไหล่ปลาคาร์ฟ หัวไหล่ปลาคาร์ฟเช้าไปเบอร์หัวไหล่ปลาคาร์ฟ 3ตัวฟึบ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 
อืม
ตกสายๆก็ไปสักกางเกงในตอนนั้น
อืม
ตก กลางคืนเนี่ยก็มาเบอร์ไก่ต้อมเนี่ย
อืม
หลัง ทำอย่างเงี้ยวันนั้นทำอย่างนี้จำได้สักหลังสัก กวนอู
โอ้โห
โอ้ยกวนอูแทงหลัง มันเป็นการสักที่ผมเก่งมาก
เพราะอะไร
คือนอกจากมันจะเจ็บแล้วเนี่ยผมต้องมาลุ้นด้วยว่ามึงจะแทงผิดไหมเพราะแทงไม่วาดวาดไม่แทงเลย มันจะพลาดไหมว่ามันจะไอ้เหี้ยมันระแวงไปหมดอะนึกออกไหมแบบ
เออ
มึงวาดหน่อยได้ไม่ได้มันเสียสโลแกนเขามึงเก่งไปหมดเลยสรุปแบบ
เออเออ
ต้องมาลุ้นแบบว่าไม่เข้าเรื่องอะ
อืม
ก็สักไปสรุปคืนนั้นไข้แดก โดนไป3กระบวนท่าไงไม่ไหวไข้แดกจริงๆนะคนสักนานๆมันเจ็บปวดมากมันเป็นมนุษย์อะนะมันเป็นอย่างนั้นจริงมันถึงจุดเจ็บจนแบบทั้งวันทั้งคืนเจ็บถึงขีดสุดอะ
ใช่ใช่ อืม
เบ้อไปพักๆแม่งไข้แดกไม่ไหว ก็ต้องพักสรุปเนี่ยมันก็สักหลังให้ผมว่ามาลุ้นทุกวันนี้มันเละไหมมันอะไรไหมสรุปก็เป็นภาพขึ้นมา
เออ
ก็โอเค
โอเค
เป็นภาพเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่วิถีของต้อมเขายังใช้นี่ไม่หมด
อืม
นี่เยอะไง
อืม
ไอ้ผมเนี่ยผมเห็นแค่หลังเนี่ยผมต้องมาลุ้นเนี่ยผมพอละความคิดผมพอละผมไม่เอาอีกแล้วต่อยใช้นี่เพราะผมไปเห็นวันนั้น มันนั่งสักให้เพื่อนผมสักให้อันตักสิน
อืม
เป็นนี่อันเหมือนกันสักขา สักตรงหน้าขา เฮ้ยสักรูปอะไรอ่ะ มังกร อ๋อ
นี่
มังกรพันขาให้เจ๋งเว้ยวันแรกแทงหน้าแทงตามาดีนะเกล็ดมาละ เกล็ดแบบว่าเกล็ดเหมือนเกล็ดงู เกล็ดงูปุ๊บผมดูอีกวันแทงแล้วผมก็ไปดูเฮ้ยไหนเป็นไงวะไอ้วันนี้เกล็ดแปลกๆนี่เกล็ดแบบเกล็ดแหลมๆ
เออ
เกล็ดแหลมๆเป็นแบบแหลมๆเรียกแปลกๆอีกวันไปดูอีกทีเป็นเกล็ดเหมือนเกล็ดปลาเกล็ดคือตัวเดียว3เกล็ดเลยอะ
ไอ้มันก็
เฮ้ยมึงแทงมั่วนี่หว่าบอกผมแทงพลาดไปแล้วมันก็ต้องคือเกล็ดถ้ามันผิดไปแล้วมันต้องผิดไปหมดเนี่ย
เออ
ผิดแล้วก็ต้องผิดหมดเหี้ยมังกรแม่ง3เกล็ดเลยมันดูเนี่ยแม่งต่อยใช้นี่เป็นอย่างนี้อ่ะ ไอ้เหี้ยอันเขาบ่นเหี้ยแม่งแทงเหี้ยมังกรกูแม่ง3เกล็ดเลยอะไรเงี้ยอีกวันมาใหม่ไม่จบขาข้างนี้อีก
อืม
แทงโมเดิร์นปีศาจ
อืม
เห็นมันแทงปีศาจเว้ยปีศาจฟันแหลมผมก็ดูเฮ้ยอีกแล้วไอ้ตัวนี้อีกแล้วหน้านี้ฟันแหลมมันไม่เปลี่ยนมาบอกช่วงนี้คิดอะไรไม่ค่อยออก แทงไปเรื่อย สักพักเพื่อนผมเดินมาอีกคนหนึ่งโพกผ้า
เออ
ไอ้เอกเดินมาโพกผ้าธงชาติอังกฤษจะไปเตะบอลไอ้สักอะไรกันวะ
อืม
โมเดิร์นนะไอ้ดึงตึงนี่นู่นนี่นู่นนี่แล้วมันก็ไป
อืม
เสร็จปุ๊บผมก็นั่งดูมันสักต่อสักพักไอ้ปีศาจฟันแหลมเนี่ยโพกผ้าอังกฤษแล้ว บอกไอ้เหี้ยเนี่ยเอกเพิ่งเดินไปเมื่อกี้มาอยู่นี่เลยบอกใช่คิดอะไรไม่ค่อยออกช่วงนี้ เนี่ยต่อยใช้หนี้เป็นอย่างเงี้ย
เออ
ต่อยใช้หนี้เป็นอย่างเงี้ยมันดูแล้วมันงานมัน feel ไม่ได้อะ feel ไม่ได้ผมก็เลยจบไว้แค่หลัง
ไม่ได้
ไม่ไปต่อถ้าไปต่อ ผมก็ต้องเป็นอะไรสักอย่างอ่ะ
เออ
ก็เลยไม่เอาแต่ที่ผมที่สักแล้วผมแบบไม่ลืมเลยนะที่แบบจำไม่ลืมเลยนะที่แบบแม่งจี๊ดจริงอะแม่งแซดจริงอะ
อืม
กางเกงใน
เออ
กางเกงใน ผมมาเห็นเขาสักกันผมดูเฮ้ยมันก็เท่ดีนะมันก็ในคุกมันสวยดีนะเห็นแบบ
อืม
น่าเอาบ้างก็ไปติดต่อเพื่อนผม โอพันนก
อืมผมเมื่อก่อนคิดนะสักเกงในสักอะไรเนี่ยเออ
เกงในใช่โอพันนกหรืออาจารย์โอ
อืม
สักดีนะโอพันนกนี่สักดีนะโมเดิร์นดีไม้เลื้อยดีผมคิดนี่ ไปติดต่อของเกงในติดต่อเกงใน โอ้บอกผมไม่เอาอะไร
อืม
ซื้อหมึกอย่างเดียว
โอ้โหใจเว้ย
อุดหนุนหมึกผมอย่างเดียวผมสักให้ใจแต่เราก็มีน้ำใจเขาอยากได้อะไรผมก็ซื้อให้เขาอะไรเงี้ย
อ่า
เพื่อนด้วยสัก เฮ้ยนักคิดได้ดีนะเกงในเหนื่อยนะถ้าเป็นไม้เลื้อยนี่หูยแม่งใช้หมึกเยอะมากนะแต่อะไรเงี้ยเฮ้ยผมตัดสินใจนะ ผมชอบไม้เลื้อยอาจารย์นะ
อ่า
ไม้เลื้อยอาจารย์โอแม่งเจ๋งว่ะผมชอบ โอเคก็สัก โอ้โห แม่งโคตรเจ็บเลยแม่งเจ็บวันแรกผมไปโกนหมดเลยนะ
อ่า
โกนแล้วก็สักเลยฟุบฟุบฟุบสักแม่งเจ็บมาก พอพักก็ไปสักเนี่ยผมเจ็บไอ้ตรงเนี่ยไอ้ตรงข้างไข่เนี่ย แม่งโคตรเจ็บเลยเนี่ยสักข้างไข่เนี่ยทุกวันนี้ผมยังถามตัวเองกูสักทำไมเนี่ยข้างไข่มันมีประโยชน์อะไรกับชีวิตเนี่ยมัน ไม่มีใครเห็นด้วย เราก็ไม่ค่อยได้เห็นด้วยไม่มี มันไม่ใช่อะนะแต่มันเจ็บอะข้างไข่แม่งเจ็บมาก
เออ
พอสักไปเรื่อยเนี่ย เริ่มจะไม่เป็นเกงในแล้วเริ่มจะแลบลงล่างมาหน่อยเฮ้ยจันแม่งเลยปะเนี่ยเฮ้ยไม่เลยไม่เลย
อืม อืม
ไม่เลยไม่เลยบอกทำไมอ่ะ นี่ตั้งใจสักให้เลย เป็นกางเกงแบบกางเกงว่ายน้ำอ่ะกางเกงในแบบว่าบ็อกเซอร์อ่ะ
เออ
ทำไมเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยอย่างนี้ดีกว่าเชื่อดิ
ทำไม
เชื่อผมอย่างนี้ดีกว่าจะได้ไม่เป็นไส้เลื่อน เพราะว่าใส่กางเกงอย่างเงี้ยไม่เป็นไส้เลื่อน พาให้เราเจ็บเยอะเข้าไปอีกอ่ะ โอ้โห ตอนเนี้ยตอนข้างไข่เนี่ยแทบเอาชีวิตไม่รอดแล้วเจ็บมากแม่งโคตรเจ็บเลยว่ะมันเขาจารย์โอบอกว่า เดี๋ยวนี้มีอีกเยอะ
อื้อหือ
เดี๋ยวไปตรงร่องดากเนี่ยสูหลิงเลย เดี๋ยวไปลองต้องมีเจ็บกว่านี้อีกวะผมก็เริ่มแบบแม่งเจ็บและประเด็นเนี่ยสักกางเกงในมันไม่เหมือนอย่างอื่นเนี่ย
เออ อืม
ถ้ามันมีคนช่วยดึงอ่ะง่าย
อ่า
ถ้ามันไม่มีอ่ะวันไหนมันไม่มีคนช่วยดึงอ่ะ
อืม
ผมเนี่ยโดนมาทุกท่าแล้ว
เออ
ยกล้อเงี้ย ตะแคง โกงตึงๆเนี่ยผมทำมาหมดแล้ว มีวันหนึ่งผมสัก วันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ย ตอนสายๆคนเต็มไปหมดเลย มาสักไม่มีใครมาช่วยดึงเสาร์อาทิตย์เข้าไปทำอย่างอื่นกันหมดอ่ะ ผมต้องไปโก่งตึงๆเนี่ยโก่งเนี่ยนะโอ้แม่งแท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 งผมแบบโอ้ยโก่งแล้วแบบแล้วคนมันก็มองอ่ะ มันก็เป็นภาพที่แบบมันจะว่าอุจาดก็อุจาดอ่ะเป็นภาพที่แบบ ถ้าสมัยนั้นถ่ายคลิปได้เนี่ยอายเขาชิบหายต้องไปโก่งให้เขาสักเนี่ยแม่งเจ็บชิบหายโก่งตึงๆเนี่ย พอผมรู้ว่าจุดเจ็บเนี่ย เขาบอกว่าตรงหลืบดากเนี่ย
เออ
ตรงหูดากเนี่ย
อืม
แม่งเจ็บยิ่งกว่าอะไรดีเลย เจ็บจี๊ดเลยแบบแซดเลยผมก็กลัวใช่ไหม ตรงนั้นมันเจ็บจริง แล้วผมก็นั่งถามตัวเอง แล้วกูจะสักหูดากทำไมวะเนี่ยสักหลืบดากทำไมวะเนี่ยแต่มันสักกางเกงในมาแล้วอะผมว่าเอาเหี้ยมันก็ต้อง
เออ
เดี๋ยวกางเกงมันก็จะขาดนะก็ต้องใส่ให้มันเต็ม
อืม
อีกวันผมบอกให้จานโอ ผมขออะไรอย่างดิบอกทำไมอะ ไอ้ตรงบริเวณนั้นน่ะไอ้บริเวณหลืบดากบริเวณหูดากเนี่ยผ่านได้ผ่านเลยนะ
อืม อืมอืม
อ๋อเข้าใจเข้าใจมันเจ็บเข้าใจเข้าใจ
เออมันเจ็บ
เดี๋ยวผ่านเลยโอเค พอถึงเวลาผมก็ไปโก่งตึงๆอีกแล้วเนี่ย สักเนี่ยเราเริ่มรู้สึกแล้วมันเริ่มไปถึงตรงนั้นแล้วไง
อืม
นี่มันเข็มมันเข้าไปแล้วเอ้ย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 แม่งเจ็บโอ้ยโอ้ย แม่งเจ็บแบบไม่รู้จะบรรยายยังไงเจ็บด้วยเสียวความรู้สึกแบบ เหมือนเคยนั่งพวกรถไฟเหาะไหม ไอ้ขาลงอ่ะที่มันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
โคตรเจ็บ โอ้ยแทบจะเอามือปัดเข็มอ่ะ
เออ
หันไปว่าจานโอเข้าไปในหูดากผมทำไม บอกไม่มีอะไรห้ามโหแบบจานโอแวะนิดนึง แวะนิดนึงมีธุระบอกธุระอะไรอ่ะแวะชนของนิดนึงเข้าไปชนของโอ้โห โคตรเจ็บ โอ้มันเจ็บจนถึงวันนี้ พอสักเสร็จเนี่ยทุกวันนี้ผมยังงงเลยกูสักทำไมเนี่ย
เออ
ไอ้กางเกงกันไส้เลื่อนเนี่ย
อืม
ไม่มีใครเห็น
อืม
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นเห็นอยู่คนเดียว เห็นกับคนรู้ใจ
เออเออ
คนไม่รู้ใจ
ไม่ได้
ไม่มีใครรู้เรื่องเกงในโอ้โหแม่งเจ็บที่ผาย อันนี้แบบจำไม่ลืมไอ้รอยสักหูดากเนี่ยแม่งเจ็บที่ผายใครเคยสักเกงในก็จะรู้สมัยนั้นเนี่ย ส่วน ภาพอื่นอะไรอื่นนะจันนั้นปั่นจิตอะไรไปละอะไรประมาณ
จันนั้น มีคนบอกอยากได้จันนันมาจันนันยังไม่ว่าง
จันนั้นไม่ค่อย
ไม่ว่าง
ไม่เหมือนไม่ค่อยอยากออกสื่อ
เออเขาไม่ชอบออกสื่อนะ
ไม่ชอบออกสื่อไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมจะแนะนำเนี่ยว่า เรื่องสักเนี่ย ถ้าไม่สักก็ดี
อืม
แต่ถ้าเลือกที่จะสักแล้วเนี่ยแนะนำถ้าชอบจริงๆเลือกสักให้มันดีๆสักให้มันเป็นผู้เป็นคนสักคนถ้าสักดีหล่อเลยนะ
อืม อืม
สักสวยๆสักอะไรให้มันพยายามสักให้มันดีๆเลือกให้มันดีๆอย่าไปสิทธิ์ไซส์อาจารย์เซียนอย่าไปไซส์เข็มอย่าไปอะไรสักถ้ามันสักดีๆถ้าสักไม่ดีมันดูสกปรก
อืมอืม ใช่
ดูแบบว่าดูไม่ดีและอีกอย่างคนเคยติดคุกโอเคเข้าใจสักลายคนคุกเข้าใจสักมาแล้วมันแก้ไม่ได้
อืม
แต่คนไม่เคยอ่ะ ถ้าไม่ชอบจริงๆไม่พร้อมจริงอย่าไปสักขนาดนั้นก็ได้เพราะว่า มันติดตัวไปจนตายรอยสักอ่ะเราต้องคิดอย่างนี้ว่ารอยสักเนี่ยมันติดตัวไปจนตายถ้ามันเละขึ้นมาเนี่ยมัน
ใช่
โง่เฮงอะไรเรามันไปหมดแล้วแบบว่าสักหน้าสักตาเนี่ย
อืม
บางคนชอบ
อืม
บางคนชอบบางคนรับได้บางคนแล้วก็สักเข้าไปบางคนไม่ชอบก็ไม่สัก สักหน้าเนี่ยหน้าลายเนี่ยถ้าหน้าลายต้องมีอะไรรู้ไหม ต้องมีเงิน
อืม
มีเงินเขาถึงจะเรียกหน้าลาย
อืม
ถูกไหมถ้าไม่มีเงินเนี่ยเขาเรียกหน้าเปื้อน จริงนะ มันจะคนละแบบจริงๆนะ มันจะคนละแบบนะ ถ้ามีเงินปุ๊บเขาเรียกอ้าวสมมติหลังสักหน้าอ้าวหลังหน้าลาย
เออ
มีตังค์อะ มีตังค์ก็หน้าลายดิถ้าไม่มีตังค์พี่หน้าเปื้อน
<laughs>
นี่ขี้เลื้อน เป็นจริง
แม่งด่าจริง
เป็นจริงเพราะฉะนั้นแบบ
เออ
ถึงแนะนำว่าถ้าคิดจะขึ้นหน้าขึ้นตานะต้องมีสตุ้งสตังค์นะ
เออ
ถึงจะเป็นหน้าลายได้นะมันเป็น option นะ
อย่าไปเป็นเลยหน้าลายแต่พ่อแม่ให้มาดีๆนะเออ
<laughs> ใช่ใช่มันเป็น option ถ้าหน้าลายต้องมีตังค์ถ้าไม่มีนี่แย่เลยนะ
อืม
ขี้เลื้อน ขี้ทูด เป็นอย่างนี้ยังขี้ทูดขี้ถัง ขี้เลื้อนแม่งอายเขาชิบหายเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
เออ
ลายถ้าสักออกมาไม่ดีนะ
อืม
เสียบุคลิกภาพไปเลยลายมันในนี้นะถ้าชอบจริงๆไม่ว่ากันมันเป็นแฟชั่น
อืมเป็นแฟชั่น
สังคมมันเปิดรับได้แต่ถ้าจะชอบจริงสักให้ดีๆ
อืม
สักให้มันดูดี
ผมก็แนะนำเอาแต่พอดีบางทีมันลายลงลายล้นลายเยอะก็ไม่ใช่ว่าจะสวยแล้วเอออาจจะบางทีนิดๆหน่อยๆแต่พอดีก็โอเค
ครับผม อะไรพอดีไปดี ใช่ใช่ ถ้าคนมันตั้งใจสักดีๆมันก็ต้องลงทุนหน่อยนะ
อืม
สมัยนี้แต่ถ้าในคุกน่าจะไม่มีละ
ไม่มีแล้วหมด
หมดปิดตำนานล้นแววในคุกไม่มีละ
ไม่มีแล้วจบจบจริงๆในคุกยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนจริงๆผมก็ไม่เคยคิดนะว่าเนี่ยผมเป็นวิทยากรพี่เอิญเข้าเรือนจำอยู่ตลอดเวลาเลยนะ
ไม่มีละ จบจริงก็ตอนนี้ก็ สักข้างนอกกัน
ไม่คิดว่ายุคของเราเนี่ยแม่งหายไปได้
ใช่ใช่หมดวิถี
ยุคนี้คุกแม่งไม่มี
ไม่มี อาจจะมีแบบกุ๊กกิ๊ก
คือคำว่าไม่มีของผมเนี่ยคือมันตีเป็นมันจอยมากอะเพราะว่าบทลงโทษการปราบปรามมันคือไม่น่าเชื่อว่ามันจะสามารถล้างคุกได้เป็นแบบนี้
ต่อคดีหมดเลยเขาเรียกมาตรา 72กับ73
เออ ต่อคดีจับขังซอยมี
ต่อคดีหมด
supermax ยุคผมอยู่ไม่มี supermax ก็เลยซ่ากันใหญ่เลย
ซ่ากันใหญ่เต็มที่ก็ทัวร์คุกทัวร์ก็เพิ่ม
อ่า
connection
ใช่ ยุคนี้ผมโหแม่ง supermax
มันไม่ได้ ยุคนี้ไปสุดที่ supermax สักลายก็ต่อคดีอะไรก็ต่อคดี
ใช่
ในคุกมันก็เลยไม่มีละอาจจะมีแบบว่าเสี้ยนเอา อะไรนะเอาดินสอมาฝน
อืม
แทงได้อีกนะ
อืมแทงได้
ที่ก็ยังอุตส่าห์นะสักอะไรก็ไม่รู้
สรรหาอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับรอยสักของพี่เอิร์นนะโห
ครับผม
ฮาไหมนะฮะเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าตอนต่อไปเนี่ยเราจะ พูดถึงใครดีเอาพี่หนูมานั่งดีกว่าตอนหน้าเดี๋ยวตอนหน้ามาคุยพี่หนูดีกว่างั้นสำหรับตอนนี้เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ